แสงเลย ดอกอี
เออเอาสิบเลยเลย <laughs> ก็อยากเอาหมดหั่นโลดเนาะ
แม่ทอน
อยากเอาเครื่องโลก็ได้ติ <laughs> เอามาหมกหั่นแซ่บ เครื่องโลก็สิบ พันเด้ ในน่าจะให้ข่อยหน่วยหนึงเลยเด้อแม่ค่ะ <laughs> โอ้เห็ดปวกเนาะขนาดเนาะ กิโลอีกเออคักๆเด้ โอ้
ติขายจังไหน บ่ ติขายจังไหน
ตัวไหนตัวกลางของสามพัน
ตัวหน่อยตัวใหญ่
ตัวใหญ่หาสิบห้า ได้สมัครเลยราคาขาย
ให้จองบุกิน
ไม่สั่งสรรค์นะ
ใจไปจือเว้ย
ห้าสิบห้ากิโล
เอามา
อันนี้จานเลยอันนี้โต
ไปไปไป น่ะเด้เอ้ยมักจะนั่นน่ะ นี่นี่ ถ้วยเท่าไหร่ฮะ ถ้วยละเศร้า
สิบห้าบ่ได้บ่ ได้แล้ว
ได้เนาะ ไป
แม่เป้งเนี่ยแม่เป้ง
แม่เออแม่เป้งนี่
โอ๊ยเดี๋ยวน้ำหลักมี
ที่หาขายแต่บอกไปซื้อน้ำเรากันเลยนะ
โอ้ของเราแม่นบ่ ของเราเบิดตัวนี้กับตัวนั้น โอ้ห้อยเจ้า ติ นี่เด้แม่เป่งนี่
ขายมาลูก เอาเท่าไหร่ สิบห้าพัน
แม่น
แม่น
ฮะแม่เป้งแล้วถาม
สบายดี
จาก
เห็นกันแล้วก็ยิ้มใส่กันก็เออก็ดีใจ
ไปจะกลัวเราไปเออเออ
อืม
จะกลัวคนเดียวเนาะจะกลัวคนเดียวเลยเห็นไฟละหัว
จะจะได้ละจึงได้แม่เป้งนี่เนาะ
แม่แป้งนี่เขาขัวแม่นบ่
โดย
ก็เห็นแต่ตาหน่อยมันมากินขัวแล้วก็คั่นกับ
ไปกิโล อืม
แซ่บ
ไปอีเดินพักกระโดดเขาค่ะ
คั่นแล้วก็กินเฉยๆได้
ตื้มเลยเด้อ โอ้ยสุดสุดๆอ่ะยังสิว่า
คือบ่มีจองมีแจวว่ะ
เบิดบ่ บ่แล้วเฮาก็เฮ็ดแบบนี้
พอแล้ว
บ่บ่ก็เห็นน่ะตาหน่อยกินค่ะ
สิมีอีสานข้าวปรุงมันนัวเลยเด้
แม่นบ่
แม่น
ปรุงแล้วบ่นี่
มีแต่ว่ากินโลดบ่
เออข้าวปรุงมันนัว บ่ต้อง เลย ทอดเด้
นี่เขาปรุงแล้วบ่
อย่างแล้ว
ยังบ่
มีแต่ซื้อเมื่อครัวเองอ่ะที่อันนี้ค่ะ
โอ้มีแต่ขัวอันนี้ซื่อๆแม่นบ่
เออ
อ่ะ
ไปบ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ลิฟต์ได้นี่
ดิบบ่ข้อยว่าเพิ่นขัวเลย
เออ
เออ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
เก้า
แล้วจะมาเบิ่งป่ะ